สวัสดีค่ะ ชื่อบุษราคัมบันดาลบุญนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬา ศูนย์กีฬารามาธิบดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ ของผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ท่าง่ายๆวันนี้ก็จะเป็นท่ายืดเหยียดนะคะ สบายๆทำได้แล้วก่อนและหลังออกกำลังกายเลย โอเค แล้วก็สำคัญเลยนะคะ ท่าที่เราจะมาสอนวันนี้เนี่ย ห้ามกลั้นหายใจ ฝึกการหายใจด้วยไปในตัวนะคะ ท่าแรกก็เป็นการนั่งสมาธิ ก็คือนั่งในท่าตรงแบบนี้นะ ผ่อนคลายไหล่ หายใจเข้า หมุนไหล่ไปด้านหลังผ่อนคลายนะ อ่า โอเค หลังตรง ค่อยๆนั่งสบายๆ คราวนี้ค่อยๆหลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ สักห้าลมหายใจนะคะ จากนั้นค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆนะคะ เวลาหายใจเนี่ยเราไม่รีบนะ ค่อยๆหายใจ จากนั้นนะ ค่อยๆเปลี่ยนท่าไปด้านข้างนะคะ โอเค ท่าแรกที่เราจะทำนะ จะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณที่อยู่ใต้ขา กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง เหยียดขาทางด้านขวาไปด้านหน้า เท้าอีกข้างหนึ่งฝ่าเท้านะคะ ชิดกับต้นขาด้านในนะ อีกข้างหนึ่ง โอเค จากนั้นกระดกปลายเท้าขึ้นค่อยๆหายใจเข้ายกมือขึ้น จากนั้นหายใจออกนะ โน้มตัวพับสะโพกไป แตะได้แตะนะ สมมุติว่าถ้าเราแตะที่เท้าไม่ได้ เราอาจจะแตะที่บริเวณน่อง หรือข้อเท้าได้เหมือนกันนะ ทำเท่าที่ทำไหว ข้อสำคัญเลยคือไม่กั้นหายใจ หายใจตลอดเวลานะ ค้างไว้ห้าลมหายใจ ค่อยๆหายใจเข้า ยืดมือขึ้น ยืดหลังตรง หายใจออกลดตัวลง ช้าๆ ลดแขนลงข้างลำตัว จากนั้นเปลี่ยนข้างค่ะ เก็บขาทางด้านขวา เปิดขาทางด้านซ้ายไป ฝ่าเท้านะคะ ทางด้านขวาเนี่ย จะติดบริเวณต้นขาด้านในนะคะ ด้านซ้าย โอเค กระดกปลายเท้าขึ้น เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม เวลาเราขึ้นหรือว่าลงเนี่ยพยายามไม่ปรับท่าจนเร็วเกินไปนะ เพราะจะทำให้อาการมึนหัวอะไรเนี่ยเกิดขึ้นได้ โอเค ทำพร้อมกัน หายใจเข้ายกมือขึ้น หลังตรง หายใจออกพับสะโพกไปทางด้านหน้า ทำได้เท่าที่ไหวนะ ไม่กั้นหายใจ แตะข้อเท้าหรือว่าบริเวณน่องก็ได้นะคะ ค้างไว้ห้าลมหายใจนะ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ ค่อยๆหายใจเข้านะยกมือขึ้นหลังตรง หายใจออกลดมือวางข้างลำตัว โอเคต่อไปเป็นสองข้างนะคะพยายามนะกางขาเท่าช่วงสะโพกของเราอ่าโอเคเหมือนเดิมท่าเดียวกันแต่ว่าคราวนี้เราเพิ่มเป็นสองข้างด้วยกันนะไม่กั้นหายใจนะคะข้อควรระวังเลยอ่าต่อไปหายใจเข้ายกมือขึ้น ยืดตัวขึ้นตรงจากนั้นหายใจออกโน้มตัวไปทางด้านหน้า ทำได้เท่าที่ไหวนะถ้าสมมุติว่าตรงเข่านี้งอตึงก็ไม่เป็นไรนะงอได้อ่า แต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำได้เนี่ยก็คือตรงแบบนี้ ค้างไว้ละห้าลมหายใจเหมือนเดิมนะคะไม่กั้นหายใจนะ จะรู้สึกตึงบริเวณต้นขาด้านหลังนี้เลยยืดตรงบริเวณหลังส่วนล่างด้วยนะคะ ค่อยๆหายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกลดมือลง โอเค ตอนนี้ก็มีเหงื่อแล้วนะคะนิดนึงต่อไป เป็นท่าผีเสื้อนะฝ่าเท้าทั้งสองข้างอยู่ในลักษณะแบบนี้ประกบกัน พยายามนะคะไม่เกร็งนะอ่าคราวนี้ยกเข่าขึ้นช้าๆให้กล้ามเนื้อได้คลายนะคะ จากนั้นค่อยๆนำมือประสานกัน วางไว้ใต้นะคะหลังเท้าของเราค่อยๆขยับเข้ามา จากนั้นนะหายใจเข้าหลังตรงยืดตัวขึ้น หายใจออกพับสะโพกไปทางด้านหน้า เท่าทำเท่าที่ไหวนะ ไม่กั้นหายใจ หายใจเข้า ออกตลอดนะคะ ค้างไว้ห้าลมหายใจเหมือนเดิมท่านี้จะเป็นยืดต้นขาด้านในนะคะจะสังเกตว่าถ้าเราทำแรกๆเนี่ยหัวเข่าตรงนี้เนี่ยก็จะลอยขึ้นพื้นอันนี้ก็คือความตึงของกล้ามเนื้อนะ เราก็สามารถเนี่ยเอามือกดไปด้านข้างก็ได้ สำหรับใครที่รู้สึกตึงมากจนเกินไปก็ทำเท่าที่ไหว ไม่ต้องฝืนนะคะ ค่อยๆหายใจเข้ายืดตัวขึ้นตรงเหมือนเดิม หายใจออกผ่อนคลายโอเค ค่อยๆเหยียดขาไปด้านหน้า เขย่านิดนึงให้กล้ามเนื้อนะคะได้คลายตัว ต่อไปจะเป็นนั่งทับส้นเท้าตัวเองโอเค พยายามไม่ชิดจนเกินไปนะพยายามห่างเท่าช่วงสะโพกเราความกว้างต่อไปจะเป็นท่าเด็กนะคะ เหมือนเดิม หายใจเข้ายกมือขึ้นสูง ยืดตัวหลังตรงหายใจออกโน้มตัวไปทางด้านหน้า มือวางแนบชิดพื้นศีรษะวางติดพื้นนะพยายามค่อยๆเนี่ยขยับตัวนิ้วขึ้นไปด้านหน้าให้สุดสุดแค่ไหนค้างไว้นะไม่กั้นหายใจหายใจเข้าออกตลอด ค้างไว้ห้าลมหายใจนะคะ ท่านี้จะรู้สึกผ่อนคลายมากนะคะ บริเวณช่วงหลังส่วนล่างเอ่ยนะคะ หัวไหล่ก็จะได้ยืดด้วย ข้อควรระวังนะ ไม่ควรลุกๆนั่งๆอย่างรวดเร็วจนเกินไป ค่อยๆหายใจเข้านะคะ มือไต่มาด้านหลังช้าๆ ขึ้นช้าๆนะ อ่า ค่อยๆผ่อนคลายหายใจเข้าหมุนไหล่ไปด้านหลัง โอเค ต่อไปท่าสุดท้าย จะเป็นท่าศกนะ ค่อยๆเหยียดขาไปทางด้านหน้า โอเค ค่อยๆทิ้งตัวลงนอนสบายๆ ท่านี้จะผ่อนคลายทั้งลำตัวเลยนะ ค่อยๆหลับตาลงช้าๆ ผ่อนคลาย ผ่อนคลายข้อเท้า ผ่อนคลายสะโพก ผ่อนคลายหลัง หัวไหล่ ข้อมือ ศีรษะ จากนั้นค่อยๆงอเข่าขึ้นทั้งสองข้างช้าๆ ยกแขนทางด้านขวาขึ้นเหนือศีรษะ ตะแคงไปทางด้านขวานะคะ จากนั้นค่อยๆลุกตัวขึ้นช้าๆ ไม่ขยับจนเร็วเกินไปนะคะ ท่าที่เรามา สอนในวันนี้ก็เป็นท่ายืดเหยียดง่ายๆนะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ข้อควรระวังที่กล่าวไปนะคะ ข้างต้นก็คือไม่กั้นหายใจ เวลาเราลุกขึ้นหรือว่านั่งลงเนี่ย พยายามปรับท่าทางให้ช้าลงนะคะ ส่วนใครที่มีอาการหน้ามืดหรือวิงเวียนศีรษะเนี่ย ก็อาจจะให้ทำช้าลงหรือว่าหยุดทำไปก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการทำทุกท่าที่เราแนะนำมาเนี่ย การหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆเนี่ยสามารถช่วยได้เหมือนกัน โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณค่ะ